โอ้ มันแหย่กำแพงเพิ่นห่างเลย มันออกไปฮอดทางนอก
โอ้ย หาหมุนยิดยิด หาสับหน่อไม้ดิพี่น้องบัดนี้ โอ้ย หน่อนี่แม่ยายเอ๋อมันขึ้นสูงเลยเห็นบ่น่ะ สับลัดเลยเด้อน่ะ โอ้ หลายหน่ออยู่ นี่ล่ะ ปาด ยุงมาหลายแท้
เอาบ่เนาะนี่
เอาแล้ว เอาหมดเลย
ซอยแม่
สับบักยาวเลย
มองต้นสีง่ายมองต้นสีง่ายมอง
สับหน่อไม้เพชรหน่อไม้ส้ม
โอ้ย มันก็
โอ้ย บ่ได้มาโดนเลย มันขึ้นสูง
โอ้ย ไม่ใช่ไหม สีง่ายมองเลยวะ บ่สีลงสวมจะได้
โอ้ แต่หัวแต่ว่าหน่อไม้บ่ได้มาโดน โอ้ย หมด หมด หมด
ใส่อันนั้น ใส่เนาะว่าสับลัด
อันมันอยู่ไสล่ะ คันเป็นตาเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา ให้
พ่อ มันก็สิเอาบ่ได้
ให้พ่อใหญ่เดชมาเอาซะ
เอามีดมาถางเอาสิ
พ่อใหญ่เดชเอามีดมาถางเอา เอานั่นนั่นถิ่มออกมา
แต่ว่ามันสิขึ้นสูงก่อน
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วก็ให้ไปแล้วไป
มันบ่เป็นตาเอาเต็มบ่
มันยาวปานใดหั่น
บ่ทันยาวเป็น
บ่ยาวก็เอาไว้หั่นก่อน กระเต้ามันบ่ได้หลาย โอ้ย ขึ้นสูงคักให้ สิเป็นลำไผ่เหรอแม่เนาะ ปาดโถ บ่มาเป็นอาทิตย์เหรอแม่ มันก็ขึ้นเพียยายเอ๋อทั้งที่บักหลายเลย สับปุกปุกอยู่ทางพุ่นติ เอ้ย ขึ้นบักสูง <laughs> ตามกล้อง เอามาอันมาเอาทางพี่ หักแล้วสอง นี่มันขึ้นสูงคัก โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ จักว่ายากหยังบ่ได้เข้ามา
มันสีบ่ใหญ่มองนี่ สับบ่ตรงเท่าดิ
พญาเดชเราจังสับดีสับหน่อไม้จ้าบาดเดียวนะผาด
เนาะ จังไดจังมันแห้งเนาะ
ถ้าบ่ผาดดิ สับทีเดียวสันดิผู้ชายเนาะ
มันแห้ง
นี่ยักเดียวเหรอ
<laughs> ไม่เอ็นไม่อ่างเลย นอนอยู่หันทางว่าหันทางใดก้อนครับ
นี่ขึ้นสูงให้พี่เหรอ พี่มาเอาพี่กัน มุ่นนั่นบ่ต้องไปซอหามันดอกให้พญาเดชมาเอาอันใดมันเข้าในเฮา ไม่ปัญญาดอก
เห็นหงบ่บุก็มืด
เรื่องในยุ่งเต็มเลยไหมพี่น้องเลย
มืด สองต้นไหม
สามสี่ผุ่นผุ่นนอนบางใหญ่ผุ่น
เจ๊ โอ้
เอานอนนี่กัน มอมอ ทำน้อยเพราะทางนี่ดี
เอ้ย สีว่าใหญ่มองเลยจังว่า เอาบ่นั่นนี่โอ้ยยุ่งไหม
เอา
บ่จะได้ติ
เออนอนน้ำเจ้าเอารถ ข่อยก็บ่ค่อยสอบเขามาสับดีข่อยมีแต่ให้ลากเขามา
มันตั้งหยาบบักสูเนาะแม่
บ่คนสับบ่เป็น
<laughs> จะไปหาว่ามันดิ
หาถ่วงหน่อไม้
หาเรื่องเนาะแม่หยาบธรรมชาติเจ้าของมันไม่เอ็น
เป็นน้ำหน่อไม้หน่อมีไปอีกเลยของสับบ่ทาง อือหือ
เจ้าของมันไม่เอ็น
นั่น
หาตู้เนาะแม่ ผู้นี้หังเคียงเด้อนี่ย่าแม่เอ้ย
เคียงติ
ย่าแม่เอ้ยเนี่ยเคียงต่อ
หักลงมาหรอปังหักโปะหรอปัง
ฮะ
หักโปะหรอปัง
เคียงต่อมันเนี่ย
นั่นละได้ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นล่ะอ่อนก็สร้างมันล่ะสร้างว่าเสริมแซ่บ
อุ้ยนอใหญ่เอียงไม่เงยแท้ นี่เด้อันสูงๆแล้วบ่นี่ข้างหลังหั่นนี่
เฮ้ เอาเลย ว่าจะให้มันพอว่าขึ้นมาเอาเลยหักแล้วเลย เพราะมัน จงไว้มันก็ บ่ใส่ประโยชน์หยังเลยดอกไม้ไผ่ สิไปอ้อมหัวก็ใส่ต้นน้ำไปจับแล้ว อ้อมกำแพงแล้ว
ปุ่นอันนั้นขึ้นสูงแล้วปุ่นโคโลขึ้นไป หมดไปทางนั้นหมดไป
หมดแล้วบัดไปเบิ่งกอผุ่นไปเฮาไป
หมดแล้วสิรอดไปทางนี้
ไปเบิ่งกอผุ่นไป เบิ่งเนี่ยเฮ้ย เสียดาย นอนยาว หน่อนี่เฮ็ดจังได๋ เอาใส่เลยติ มันคือยาวแท้ ไปบัดนี้ ไปเอากอพุ่นบัดนี้ นี่กอนี่ดูบัดนี้ สับลงเลิกเลย เอาแก่เลย
มันอยู่นอกให้สับเลิกแน่
<laughs> โอ้ย แก่ก็ได้ เออ นั่นล่ะ สับมันซั่นล่ะ สับมัน
อี ถากแฮง ถากแฮง
ขาดเลย สุดก้อย งอหนึ่ง
พี่น้องเนียงขึ้นสูงคัก
เออ ยังว่า ยังว่าสิได้มันน่ะ หมุนเข้าไป หมุนยิดยิดยิด พุ่นหน่อบักใหญ่พุ่น เฮ็ดจั่งใดเนี่ย มันสิได้เนี่ย ไป ถือไปใส่ถุง เตรียมถุงเอาดิ ถือมาบ่ได้อีหั่น แต่คือว่า
คือสิเหงามันพุ่นเนาะ
<laughs> ถือเหงามันซั่นบ่ นั่นล่ะ ว่ามาสับทางพี้พอดีนี่ จั่ว จั่ว เดมือเข้าไปเลย หากินยากเว้ย อันนี้มันอยู่ปิดโพด อยู่แอบ อยู่แอบ
เดียวนี่ก็กินไม่หมดเลย
แหย่พอปานกันกับหน่อไม้ล่ะ
เขาเนี่ยเผาแล้ว เผาเอา ไอ้มน
เอาไปเผาให้ตามุ่นสุป
แซ่บนะ
พุ้นน่ะมันขึ้นบ่หน่อยเด้พุ้นน่ะ ป๊าดโถมึงเนี่ย
เอามาเบิ่งหนู
เออ คันบ่มาอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ขึ้นบักคักเด้ จะว่ามาคันงอมๆ เมียดอยู่นี่ว่ามันธรรมดาเด้พี่น้อง ลุงสุดยอดเลย มีอีกอยู่ติ นี่เด้ เอ้ย เหลืออีกหลายหน่ออยู่เด้ บ่ทันได้มัน แต่ว่าก็สิเอาส่ำนี้ซะก่อน มันอยู่ในโพด ให้พ่อใหญ่เดชมาเซาะเอา
ให้มันมาขึ้นพี่กายพี่ก็เนาะ
ให้พ่อใหญ่เดชมาเอา พ่อใหญ่เดชลาวจั่งถนัดเรื่องสับหน่อไม้ มียศนี่ย่านยุง ยุงหลายค่ะ
บอกลาวอันนั้น บอกลาวเอา
ไป พอละ
อีแอดมาตัด ใส่กระถงเฮาเด้
ถุงอยู่นอกพุ่น ข่อยบ่เข้ามามัน เออ ไปหิ้วไปซอยกัน มันเป็นหนัก ข่อยก็เลยเอาไว้นอก
หนักเลยสอง สักสองก้อนก็หนักเลยจ้ะ ไปนะ
ไปเอาก่อน
สองก้อนเต็ม
สองก้อนได้เต็มถุงปุ๋ย
มา
ไป เดี๋ยวมา บัดนี้ เอา เดี๋ยวสิแบก
มา อันนี้คือไอ้ดับไป
ไป ข่อยสิถือ
แกคือหยัง
มา ข่อยสิถือดอก ข่อยสิแบกเอาดอก
อันนี้ไหม
ไป ไป บัดนี้ เมียกันบัดนี้ ขอทางพุ่นกับพุ่นละจักหน่อย มื้ออื่น หรือมื้อนี้บุ ช่วงบ่ายสิไปสับอีก